วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสุนีย์ ยิ้มย่อง ผอ.สรพ ห้า พร้อมเจ้าหน้าที่เขตห้วยขวาง เข้าร่วมสังเกตการณ์ในการจ่ายเงินประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน เนื่องจากเหตุสุดวิสัยปิดสถานที่ก่อสร้าง เพื่อเยียวยาให้กับลูกจ้าง โครงการก่อสร้างคอนโดวันไนน์ไฟว์ อโศกพระรามเก้า ซอยพระรามห้า แขวงห้วยขวาง เขตห้วยขวาง ของบริษัทกิจการร่วมค้าเจียงตูเจียงซู จำกัด ลูกจ้างได้รับเงินสดจำนวน แปดสิบหก คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน สองแสนห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทหกสิบสตางค์ค่ะ ทั้งนี้ได้ขอความร่วมมือให้โครงการก่อสร้างดำเนินการตามมาตรการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด